จนมันไม่มีอะไรแถมที่สำคัญสุดมันคุยกันรู้เรื่องอ่ะมันไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นหรือน่าค้นหาแต่สิ่งที่เราสนับสนุนกันก็เพราะว่าเราชอบคนต่างชาตินะมันเป็นอะไรที่ไม่ซ้ำมันเป็นอะไรที่ได้เห็นมุมมองใหม่ๆมันเป็นอะไรที่มีความตลกมีความน่ารักมีความหลงรักในการที่ว่าเขาพยายามพูดภาษาไทยในการที่เขาพยายามเอาใจพวกเรานะครับต้องยอมรับเรื่องนี้เรื่องนึงนะผมจะพูดเป็นครั้งไหนไม่รู้ผมไม่อยากพูดครั้งสุดท้ายเผื่อวันไหนใครมาจี้ผมเป็นเยอะหลายๆคอมเมนต์อีกก็เป็นว่า ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดละกันในทุกที่ให้ทุกคนได้แบบ ได้รอยยิ้มได้ให้ทุกคนได้รู้จักได้เห็นความสามารถเห็นฝีมือเห็นความน่ารักเห็นความบ้องแบ้วของหลายๆคนเนาะก็เอาเป็นว่าผมจะย้ำคำสุดท้ายนะครับอย่ามาว่าผมนะครับพวกคุณหลายๆคนนั่นเองแหละ ที่คนไทยกันเองไม่ได้สนับสนุนกันเอง เอาเป็นว่าผมไม่ผิดนะครับเรื่องนี้ <laughs> แต่ผมก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ เข้าใจกันเนาะเข้าใจกันแล้วผมก็ไม่เคยโทษใครนะครับเรื่องที่ไม่นี่ ไม่เป็นไรผมว่ามันเป็นโอกาสที่หลายๆคนจะได้และสำคัญสุดเรื่องนึงนะครับ ใครจะตามใครจะอะไรใครเป็นสิทธิ์ของพวกคุณนะครับไม่ชอบไม่ต้องตามรวมถึงตัวผมหรือว่าอะไรด้วย แล้วก็อย่าไปโทษว่าทำไม ใครไปสนับสนุนให้ตังค์คนนู้นนี้มันเป็นเงินของพวกเขานะครับตัวผมก็ไม่ได้อะไรนะแต่ว่าคือผมก็ได้ความสุขได้พวกคุณได้หลายๆคนเข้ามานะครับก็เป็นความสุขที่ต่อวันต่อชีวิตของผมไปนะให้แบบมีความสุขให้ยังรู้ว่า มันก็ยังพอมีประโยชน์ในหลายๆอย่างทำให้คนนู้นยิ้มคนนี้ยิ้มนะ เนี่ยแหละคือความสุขขออนุญาตนิดนึงนะผมรู้สึกว่าตั้งตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัยเดี๋ยวจะเห็นหำนะครับ อ่ะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับผม ค่อยโอเคหน่อย ดูหน้าผมไว้นะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันจะ หน้าเรียวมากเลยนะครับบางคนก็ชอบหน้าประมาณนี้นะเพราะมันดูไม่ผอมเกินไปเวลาผอมเนี่ยข้อเสียของการที่เวลาลดน้ำหนักผอมเกินไปเนี่ยคือมันจะดูโทรมหน่อยแต่ว่าก็คือ เวลาถ่ายงานมันแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะดีนะครับ นี่ก็หล่อเลย หล่อไฟแยงตานะครับผมแยงกระบาลนะครับไม่รู้จะทำไงนะครับสงสัยต้องปิดไฟมันไปนะครับขอโทษด้วยนะครับที่ไฟมันแยงตานะครับ ผมเอาจริงเนี่ยผมไม่เคยผมนี่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะสำหรับบางคนอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย กูไม่เคยพูดอย่างนี้เลยนะใครด่ากูแกล้งป่วยขอให้ตกนรก หลอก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 ขอให้มันมีความสุขสุดๆเลยนี่ดู เป็นบางคนเนี่ยผมบอกให้ว่าเป็นโรคเครียดได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบแย่มากวันนั้นที่ไปเล่นกับทอมมี่ยังไม่ขึ้นมาเลยนะอยู่ดีมันก็ขึ้นตุ้มตามนะครับตอนนี้ก็คือว่าต้อง หยุด ทดลองครีมที่มันแบบว่าอาจจะแบบว่า ไม่รู้จักมาก่อนหรืออะไรเงี้ยหยุดทาหยุดอะไรหรือบางทีผม ไม่รู้ น่ะก็ต้องดูแลตัวเองบ้างนั่นแหละครับผม วันนี้ผมบอกให้ว่า ข้อเสียมันคือแบบ มันจะหายนะครับมันก็เกือบจะดีบ้างนะครับแต่พอต้องไปตากแดดนะครับพอตากแดดเหงื่อแตกปุ๊บเรียบร้อยนะครับเหมือน มันก็ช่วยกัน เป็นมากขึ้นนะครับ ต้องพักผ่อนสำคัญสุดจริงๆผมบอกว่าการดูแลร่างกายของตัวเองเนี่ยตัวผมก็รู้นะตอนนี้แล้วก็คือต้องพักผ่อนแล้วต้องพักผ่อนบ้างต้องหลับต้องไม่งั้นยาอะไรมันก็ช่วยคุณไม่ได้นะครับผม พร่ำ แม่งเอ้ยขี้เกียจประกอบเว้ย ประกอบไงวะ จริงๆมันเป็นได้หลายอย่างนั่นแหละที่ว่า เล่นแพ้ผงซักฟอกนะเป็นไปได้หมด วันนั้นก็จะไม่เล่นแล้ว นี่ผมจะมีอีเวนต์วันที่เท่าไหร่วะ19นะครับ ที่ไหนไม่รู้นะครับใครรู้บ้างผมไปอีเวนต์ที่ไหนวันที่19
You're the lucky one.
ภูมิตก เป็นโรคที่เหมือนจะไม่น่ากลัวแล้วก็เหมือนจะน่ากลัวนะครับผม หลายคนก็เริ่มจากไอ้แบบอย่างนี้ก่อนแหละแล้วก็ตาย <laughs> ผมไปอีเวนท์ที่ไหนมาเพื่อน มันสิวสเตียรอยด์นะครับตอนนี้มันเป็นแบบไม่รู้สยามดิส บุรีรัมย์นะครับผม เชื่อใครดีวะเนี่ยพระราม 9อุดร น่าเชื่อสุดสยามดิสนั่นแหละพะเยา ยัง ให้วิโรจน์ คือใครวะเนี่ย เอาเป็นว่า สยามดิส ใครว่างมาเจอกันได้นะครับผม อ๋อเดทมา19เดทมากี่โมง19เซ็นทรัลเวสเกต โรงเกลือ โรงเกลือ อดนอนแล้วภูมิตกผมว่ามันหลายๆอย่างนะมันแบบผมแบบจริงๆก็ นั่นแหละพูดเรื่องอื่นดีกว่า ปรับนะครับต้องปรับการ ของผมด้วยก็คือปรับการพูดกับปรับการพูดมากปรับการ ได้เลยผมไลฟ์อยู่จะได้เลยครับผม ห่วงใยขอบคุณทุกคนมากนะครับ ไม่เหงาหรอกเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผม ออกกำลังกายอาบน้ำอาบอะไรเสร็จก็ ไปหาสาวดีกว่า ไหนวะสาวทำอะไรอยู่วะ เฮ้สวัสดีเฮ้
Oh,
อืม
you, 잠깐만, 잠깐만, 뺨느. 찰리, you, 이거, 언니, how can say,
Yes
눈썹, 눈썹.
ทำไมอ่ะ ผมไม่ฟังคุณหรอกเฮ้ยทำไมอ่ะก็ผมจะบากคิ้วของผมอ่ะเฮ้ยเออผมจะบากคิ้วของผมอ่ะทำไมอ่ะ
왜? Why?
มีอะไรเปล่าเออหมีจัดการได้หมี
No, 찰리!
ผมไม่สนคุณหรอกครับผมนักเลงพอนะผมบอกให้เออคุณจะทำไมผมไม่สนคุณหรอกเออผมนักเลงพอเออ
찰리, why? <laughs> You are beautiful here, where? 찰리, 찰리 커트. Good, good. 커트 good. 러, 러, 러. Where go?
ไปซ้อนมอไซค์กับพี่ไหมน้องไปกับพี่ไหมน้องเฮ้ย
Come here, 찰리. 마이크. 마이크 부릉부릉 come here, 찰리. I'm wait. Me today, last night.
ไปขี่ตุ๊กตุ๊กกับพี่มาน้องไปขี่ตุ๊กกับพี่มาน้อง
Come here.
เพื่ออะไรครับผม
Where go?
Your room แม่งเอ้ยเดินมาสลอห้องล็อก
I'm wait. I'm here. Wait.
หมดหล่อเลยสาดเดินเก๊กมาน้องสาวทำอะไรอยู่
Charlie, I'm eating. Mama eat cereal, eat and dessert. Your question, why don't listen?
นั่งแท็กซี่มาดิหนูจะเจอกันนั่งแท็กซี่ไป
When come my room?
เฮ้ยดูอันตรายขึ้นยัง พี่รู้น้องต้อง ไลฟ์ทำงานพี่
Your hair. Where?
ขอรบกวนน้องแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึง
พี่ไม่ได้มาเล่นๆนะตอนนี้พี่อันตรายจริงนะ น้องกามินครับ
วัตจัง thank you.
น้องกามินครับ น้องสาว มันเล่นเล่นอะไรกับพี่นะพี่ไม่ใช่คนตลกนะ พี่บอกไว้ก่อนพี่ไม่ใช่คนตลกนะ ระวังตัวไว้ให้ดี พี่พูดแค่นี้แหละ
Dangerous? He don't dangerous.
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าพูดเล่นอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น พี่ไม่เตือน
Where go your coat?
อย่าเล่นนะอย่ามามองพี่เล่นเล่นแบบนั้นพี่บอกให้นะ I'm not funny. I'm not joking. I'm dangerous. You know?
Me?
You know?
I don't know. Yeah.
คุณอยากเล่นกับไฟเหรอ
Vintage style?
อยากเล่นกับไฟเหรอ
Laco style? Laco? Charlie, you live when turn on?
อย่าเล่นกับไฟนะผมเตือนคุณไว้
Where go, Charlie? Oh.
พี่จะออกกำลังกายหน่อย เข้าใจป่ะพี่จะออกกำลังกายหน่อย อยู่ที่ไหนนะน้องสาว บ้านพี่ไม่มีแมวหรอกนะ
Yes.
เด็กคนนี้มันน่ารักดีเนี่ยผมมองผมรู้สึกว่ามันน่ารักดีเนี่ย เขาจะรู้ไหมนะว่าผมเนี่ย โคตรคนอันตราย ไม่รู้ซะแล้วว่าพวกเราคิดอะไรอยู่โธ่ เด็กน้อยเอ้ย
I'm just kidding everyone. Oh. Oh. Mm.
เด็กคนนี้มันน่ารักดีนะ
Hi, Charlie. My name is Kamu. Oh, thank you. Go tik tam kukunka. Thank you, everyone. Thank you.
อ๋อชีวิตพี่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว คือพี่ออกกำลังกายไปทุกวันทุกวันกันนะ กินข้าวยังเนี่ยน้อง กินข้าวยังน้อง
Me?
กินข้าวยังหนู
Me?
ไอ้หนูกินข้าวยัง
Me kin kin. Mama and cereal and dessert.
ดีแล้วกินเยอะ
กินเยอะๆ <laughs> No, no. มี100กิโลกรัม
ๆเนี่ย พีเคใครเนี่ย หนู หนูน้อย
Thank you, everyone. Thank you. ขอบคุณค่ะ
Hey baby
ส้มอ่าส้ม I know, I know, I know ส้ม Today, today 환타ส้มน้ำส้ม
baby
Baby ชาลีชาลีเด็กเด็กน้อย
พูดอะไรไร้สาระ
What?
เขาเรียกใครเด็กน้อยครับ สงสัยไม่รู้จักผมซะละ หน้าตาเขาอ่ะ มันเด็กน้อย เฮ้ย
Yeah.
น่ารักเหมือนกันแน่ๆเราอ่ะเพื่อนๆว่าไหม ไอเด็กคนนี้มันก็น่ารัก
Me.
เออไอเด็กคนนี้มันก็ดูน่ารักดีนะ
น่ารักชาลี จ้า
อายุเท่าไหร่ละ ฮะ
เอ๊ะ
อายุเท่าไหร่เราอ่ะ
พาโพ
อายุเท่าไหร่เรา
อิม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 เนว
เด็กเนาะเด็ก เมื่อไหร่จะโต
Age? What? Ah. He? Me? Three. My old three. Three.
ไปรีบไปนอนไปเด็กน้อยเดี๋ยวพี่ออกกำลังกายก่อน เข้าใจ
What?
เหมือนคุยกับเด็กไง
Why? You why act now? Acting, acting. Where go? Hair.
พี่ออกกำลังกายก่อนนะน้อง
He very strong. Yes, he then acting dangerous. Dangerous acting. I know. <laughs> Me miss you. I think in Korea, me miss you, kitten, kitten me. Your hair, 뭐라고 해야 돼? Artist, you hair artist, you say dangerous made, you dangerous made you cut, cut, and hair cut? You say dangerous made hair artist?
Yes.
I think artist dangerous made please cut, cut, cut. <laughs> จริง
อย่าเล่นกับไฟ
You want dangerous?
Don't play with fire. Don't play with fire กัน
What are you doing, Charlie? You work finish? I think Charlie don't listen. Me say don't listen. <laughs> 어, 바보, 바보, 찰리 바보.
น้อง เอ้ยน้องสาว
예?
พี่ขอวอร์มร่างกายแป๊บนึงนะ น้องก็ดูพี่วอร์มร่างกายไปแล้วกัน
Why dangerous acting? Warm up, warm up, warm up. 아, now warm up. 아, 왜? 아, 왜 저렇게 웃어? 땀양라이, 땀양라이. 아,
โทษนะที่พี่ดูอันตรายอ่ะ
You on the line? I don't know. Charlie. What? Charlie. Charlie! 어, 찰리.
เนาะเดี๋ยวเอางี้ดีกว่า พี่ขอตัวไป ออกกำลังกายแป๊บหนึ่งนะ แล้วพี่จะอาบน้ำ
찰리, 낑까오영?
ยังเลย เดี๋ยวรอไปกินกับน้องคืนนี้นี่แหละ
You.
ใครขาผมเล็กๆเนี่ยผมจะบอกให้ว่าขาผมอะโคตรแข็งแรงนะเพื่อน แค่ไม่ค่อยเตะโชว์ หมัดผมเนี่ย หนักแต่ไม่เคยโชว์จริงๆผมชอบต่อยมวยตั้งแต่เด็กแล้วแต่พอเลยอายุ19มาปฏิญาณว่า จะไม่ต่อยหน้าคนอีกก็เลยแบบเอ้ยไปไหนก็คือ ชอบเป็นคนอัดอย่างเดียวนะครับ
찰리.
ไอ้หนูกระสอบเนี่ยอยู่กับพี่ตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่พี่ต่อยมวยตั้งแต่เด็กแล้ว ทรายล้วนพี่โคตรชอบเลย
Charlie.
หยอกหยอกไปละ เฮ้ย ครับ
Charlie,
ที่รักครับผม
you when come back my hotel room?
Listen to me, gamin.
Okay.
Now.